ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า น้ำดี เสลด น้ำเหลือง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา มันเหลว น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด เธอพิจารณาเห็นกระดูกก้าวล่วงผิวหนังเนื้อ และเลือดของบุรุษเสีย ย่อมรู้กระแสวิญญาณของบุรุษ ซึ่งขาดแล้วโดยส่วนสอง คือทั้งที่ตั้งอยู่ในโลกนี้ ทั้งที่ตั้งอยู่ในปรโลกได้ นิทัศนสมาบัติข้อที่สาม ยังอีกข้อหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียร เครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียรที่ตั้งมั่น อาศัยความประกอบเนืองๆ อาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสิการโดยชอบ แล้วได้บรรลุเจโตสมาธิ ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไปแต่ปลายผมลงมา มีหนังหุ้มโดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆว่า มีอยู่ในกายนี้ คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า น้ำดี เสลด น้ำเหลือง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา มันเหลว น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด เธอย่อมพิจารณาเห็นกระดูก ก้าวล่วงผิวหนังเนื้อ และเลือดของมนุษย์เสีย และย่อมรู้กระแสวิญญาณของบุรุษ ซึ่งขาดแล้วโดยส่วนสอง คือทั้งที่ไม่ตั้งอยู่ในโลกนี้ ทั้งที่ไม่ตั้งอยู่ในปรโลก นี้ทัศนสมาบัติข้อที่สี่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นธรรมะที่เยี่ยมในฝ่าย ทัศนสมาบัติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมะในฝ่ายบุคคลบัญญัติ บุคคลเจ็ดพวกเหล่านี้คือ อุปโตภาควิมุตติหนึ่ง ปัญญาวิมุตติหนึ่ง กายสักขีหนึ่ง ทิฏฐิปัตหนึ่ง สัทธาวิมุตติหนึ่ง ธรรมานุสารีหนึ่ง สัทธานุสารีหนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นธรรมะที่เยี่ยมฝ่ายบุคคลบัญญัติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อธรรมที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมะในฝ่ายธรรมะ เป็นที่ตั้งมั่นโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้ คือสติสัมโพชฌงค์หนึ่ง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์หนึ่ง วิริยะสัมโพชฌงค์หนึ่ง ปิติสัมโพชฌงค์หนึ่ง ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์หนึ่ง สมาธิสัมโพชฌงค์หนึ่ง อุเบกขาสัมโพชฌงค์หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นธรรมะที่เยี่ยมในฝ่ายธรรมะที่ตั้งมั่น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมะในฝ่ายปฏิปทา ปฏิปทาสี่เหล่านี้คือ ทุกขาปฏิปทา ตันตาภิญญา ปฏิปทาที่ปฏิบัติลำบาก และรู้ได้ช้า สอง ทุกขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา ปฏิปทาที่ลำบาก แต่รู้ได้เร็ว สาม สุขาปฏิปทา ตันทาภิญญา ปฏิปทาที่ปฏิบัติได้สะดวก แต่รู้ได้ช้า สี่ สุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา ปฏิปทาที่ปฏิบัติได้สะดวกทั้งรู้ได้เร็ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในปฏิปทาสี่นั้น ปฏิปทาที่ปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้า นับว่าเป็นปฏิปทาที่สาม เพราะประการทั้งสองคือ ปฏิบัติลำบาก และรู้ได้ช้า อันหนึ่ง ปฏิปทาที่ปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็วนั้น นับว่าเป็นปฏิปทาที่สาม เพราะปฏิบัติลำบาก ปฏิปทาที่ปฏิบัติได้สะดวกแต่รู้ได้ช้านี้ นับว่าเป็นปฏิปทาที่สามเพราะรู้ได้ช้า ส่วน ปฏิปทาที่ปฏิบัติสะดวก ทั้งรู้ได้เร็วนี้ นับว่าเป็นปฏิปทาประณีต เพราะประการทั้งสองคือเพราะปฏิบัติสะดวกและเพราะรู้ได้เร็ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นธรรมะที่เยี่ยมในฝ่ายปฏิปทา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรม ในฝ่ายภัสสสมาจาร มารยาทเกี่ยวด้วยคำพูดคน คนบางคนในโลกนี้ ไม่กล่าววาจาเกี่ยวด้วยมุสาวาท ไม่กล่าววาจาส่อเสียด อันทำความแตกร้าวกัน ไม่กล่าววาจา อันเกิดแต่ความแข่งดีกัน ไม่มุ่งความชนะ กล่าวแต่วาจาซึ่งไตร่ตรองด้วยปัญญา อันควรฝังไว้ในใจ ตามกาละอันควร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นข้อธรรมที่เยี่ยมฝ่าย ภัสสสมาจาร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อธรรมที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมในฝ่าย ศีลสมาจารของบุรุษ คนบางคนในโลกนี้ เป็นคนมีสัจจะ มีศรัทธา ไม่เป็นคนพูดหลอกลวง ไม่พูดเลียบเคียง ไม่พูดหวานล้อม ไม่พูดและเล็ม ไม่แสวงหาลาภด้วยลาภ เป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้จักประมาณในโภชนะ ทำความสม่ำเสมอ ประกอบชาคริยานุโยค ไม่เกียจคร้าน ปรารภความเพียร เพ่งฌาน มีสติ พูดดี และมีปฏิภาณ มีปัญญาทรงจำ มีความรู้ ไม่ติดอยู่ในกาม มีสติ มีปัญญารักษาตนเที่ยวไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นธรรมะที่เยี่ยมฝ่ายศีลสมาจารของบุรุษ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมในฝ่าย อนุสาสนวิธี อนุสาสนวิธีสี่อย่างเหล่านี้คือ พระผู้มีพระภาค ย่อมทรงทราบบุคคลอื่นด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะ ว่าบุคคลนี้เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอน จักเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง มีอันจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า เพราะละสังโยชน์สามสิ้นไป สอง พระผู้มีพระภาค ย่อมทรงทราบบุคคลอื่น ด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะ ว่าบุคคลนี้ เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอน จักเป็นสกทาคามี จักมาสู่โลกนี้อีกคราวเดียวเท่านั้น แล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะโทสะและโมหะเบาบาง สาม พระผู้มีพระภาค ย่อมทรงทราบบุคคลอื่น ด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะ พระองค์ว่า บุคคลนี้ เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอน จักเป็นอนาคามี ผู้เป็น อุปาติกะ ปรินิพพานในภพที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ต้องกลับมาจากโลกนั้น เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าสิ้นไป สี่ พระผู้มีพระภาค ย่อมทรงทราบบุคคลอื่นด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะพระองค์ว่า บุคคลนี้ เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอน จักได้บรรลุเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะไม่ได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป จักทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นธรรมะที่เยี่ยม ในฝ่ายอนุศาสนวิธี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมะในฝ่ายวิมุตติญาณ ของบุคคลอื่น คือ พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบบุคคลอื่น ด้วยมนสิการโดยชอบ เฉพาะพระองค์ว่า บุคคลนี้ จักเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ มีอันจะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป สอง พระผู้มีพระภาค ย่อมทรงทราบบุคคลอื่น ด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะพระองค์ว่า บุคคลนี้ จักเป็นสกทาคามี จักมาสู่โลกนี้อีกคราวเดียวเท่านั้น แล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เพราะละราคะโทสะโมหะเบาบาง สาม พระผู้มีพระภาค ย่อมทรงทราบบุคคลอื่น ด้วยมนสิการโดย ชอบเฉพาะพระองค์ว่า บุคคลนี้ จักเป็นอนาคามี ผู้อุปาติกะ ปรินิพพานในภพที่เกิดนั้น ไม่ต้องกลับจากโลกนั้น เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าสิ้นไป สี่ พระผู้มีพระภาค ย่อมทรงทราบบุคคลอื่น ด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะพระองค์ว่า บุคคลนี้ จักได้บรรลุเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป จักทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นธรรมะที่เยี่ยม ในฝ่ายวิมุตติญาณ ของบุคคลอื่น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะในฝ่าย สัสสตวาทะ สัสสตวาทะสามเหล่านี้คือ สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียรตั้งมั่น อาศัยความประกอบหนึ่งเนือง อาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสิการโดยชอบ แล้วบรรลุเจโตสมาธิ ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมตามระลึกถึง ขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ คือตามระลึกชาติได้ หนึ่งชาติบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้าง สี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้าง สิบชาติบ้าง ยี่สิบชาติบ้าง สามสิบชาติบ้าง สี่สิบชาติบ้าง ห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติบ้าง พันชาติบ้าง แสนชาติบ้าง หลายร้อยชาติบ้าง หลายพันชาติบ้าง หลายแสนชาติบ้าง ว่าในภพโน้น เรามีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุข เสวยทุกข์ อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้น เราก็ได้มีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุข เสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้มาบังเกิดในภพนี้ ย่อมตามระลึกถึงขันธ์ ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศด้วยประการฉะนี้ เขากล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ารู้กาล ที่เป็นอดีตได้ว่า โลกพินาศ แล้วหรือเจริญขึ้นอีก อันหนึ่ง ข้าพเจ้า รู้กาลที่เป็นอนาคตได้ว่า โลกจักพินาศหรือจักเจริญขึ้น อัตตาและโลก เที่ยงคงที่ ตั้งอยู่มั่นดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นดุจเสาระเนียด ส่วนสัตว์เหล่านั้นย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไป ย่อมจุติย่อมเกิด แต่สิ่งที่เที่ยงเสมอ คงมีอยู่แท้ นี้เป็น สัตสตวาทะข้อที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังอีกข้อหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียรที่ตั้งมั่น อาศัยความประกอบเนืองเนือง อาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสิการโดยชอบ แล้วบรรลุเจโตสมาธิ ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมตามระลึกถึงขันธ์ ที่เคย อาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ คือตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้ สังวัตกัป วิวัตกัปหนึ่งบ้าง สองบ้าง สามบ้าง สี่บ้าง ห้าบ้าง สิบบ้าง ว่าในภพโน้น เรามีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุข เสวยทุกข์ มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้มาบังเกิดในภพนี้ ย่อมตามระลึกถึงขันธ์ ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศ ด้วยประการฉะนี้ เขากล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ารู้กาล ที่เป็นอดีตได้ว่า โลกพินาศแล้ว หรือเจริญขึ้นแล้ว อันหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้กาลที่เป็นอนาคตได้ว่า โลกจักพินาศหรือจักเจริญขึ้น อัตตาและโลกเที่ยงคงที่ ตั้งอยู่มั่นดุจภูเขา ตั้งอยู่มั่นดุจเสาระเนียด ส่วนสัตว์ นั้นย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไป ย่อมจุติ ย่อมเกิด แต่สิ่งที่เที่ยงเสมอ คงมีอยู่แท้ นี้เป็น สัสสตวาทะข้อที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังอีกข้อหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียร อาศัยความประกอบเนืองๆอาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสิการโดยชอบ แล้วบรรลุเจโตสมาธิ ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมตามระลึกถึงขันธ์ ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนหลายประการ คือตามระลึกถึงขันธ์ ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อน ได้สิบสังวัตกัป วิวัตกัปบ้าง ยี่สิบบ้างสามสิบบ้าง สี่สิบบ้าง ว่าในภพโน้น เราได้มีชื่ออย่างนั้น มีโคดอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้มาบังเกิดในภพนี้ ย่อมตามระลึกถึงขันธ์ ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศ ด้วยประการฉะนี้ เขากล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ารู้กาลที่เป็นอดีตได้ว่า โลกพินาศแล้ว หรือเจริญขึ้นแล้ว อันหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้กาลที่เป็นอนาคตได้ว่า โลกจักพินาศ หรือจักเจริญขึ้น อัตตาและโลกเที่ยงคงที่ ตั้งอยู่มั่น ดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่น ดุจเสาระเนียด ส่วนเหล่าสัตว์นั้น ย่อมแล่นไป ย่อมเที่ยวไป ย่อมจุติ ย่อมเกิด แต่สิ่งที่เที่ยงเสมอ คงมีอยู่แท้ นี้เป็นสัสสตวาทะข้อที่สาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นธรรมะที่เยี่ยม ในฝ่ายสัสสตวาทะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ